สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูของเรานะครับผมวันนี้ผมมีโปรโมชั่นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ น้องกอนี้กำลังตามหาเจ้าของอยู่นะครับผมเอื้องจำปาทองนะครับผมเอื้องจำปาทองน้องโคตรทนแดดเลยนะครับผมทนแดด100%ครับผมกอใหญ่ยักษ์อลังการมากนะครับผมผมจะขายแบบขาดทุนเลยวันนี้นะครับผมขายให้แบบขาดทุนเลย กอใหญ่อลังการเอาไปติดต้นไม้หรือใส่กระถางได้เลยนะครับผมโคตรคุ้มนะคะกอนี้ยอดสวยมากสมบูรณ์นะครับผมยังไงคุณก็ได้เห็นดอกแน่นอนนะครับผมจากราคาเต็ม 5,800 บาทรวมส่งนะครับผม ผมขายวันนี้เพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับผมลดไป1,900 บาทเลยนะครับผมเพียง 3,900 บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผมเอื้องจำปาทองกล้วยไม้ป่าแท้ทนแดดกอใหญ่ยักษ์อลังการนะครับผมท่านใดสนใจกอนี้ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม ID Line ก็ 0959418988 เช่นกันนะครับผมสำหรับเอื้องจำปาทอง ไม้ป่าแท้ยักษ์กอยักษ์มากครับผมดูเลย ยักษ์แบบ big เลยนะครับผมไซส์แบบ big หายากครับผมแบบนี้แล้วไม้คือสดสมบูรณ์มากโอ้โหเนี่ยครับ กอนี้ขายถูกๆครับผมเพียง 3,900 บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผม 3,900 บาทรวมส่งเท่านั้น ท่านใดสนใจโทรมาหาเราได้เลยนะ ที่เบอร์ 0959418988 ค่าส่งก็ปาไปประมาณ 5-600 แล้วนะครับผมคือขายขาดทุนไปเลยนะครับผมกอนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ